และแล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พยายามฟังเพลงนะครับ อาจารย์จึงมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วที่2นะครับที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2 3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมคนเลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีที่ปังมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายหน่อย จิตใจโฟนิดนึงแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีหน่อยนะครับแล้วดูคนจะปังโคตรมากสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเรียกไพ่ที่2มานะครับเป็นไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีที่ดอกไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง จิตใจฟูหน่อยแล้วก็จิตใจเข้มแข็งนิดนึงแล้วก็ศีลธรรมสุดหน่อยนะครับดวงเขาจะปังเอง นะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมคนเลือกที่3มานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณเป็นผู้ให้หน่อยขยันนิดนึงกล้าลุยตัวใหม่หน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันนี้เด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีที่ ดวงไพ่ชุดที่1เด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมียกกับชุดอื่น นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยกันโปรด กดเป๊กของขวัญและใจครับหลักใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็ลูกกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มันครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์อิมคงเบ้งหมอดูมิทินี่ สวัสดีค่ะ